กอะเบส
อะไร
ที่สั่นขนาดหนูลอกกากอะ
ไอ้เชี่ย <laughs> สกอร์อย่างงี้ยังไกลอ่ะ
กูจะโอ้โหไม่ได้เลย
ไม่ได้แหลก เฮ้ยเกรียนมีดโอ้โหจะเกรียนมีดสักหน่อย
โดนเล่นแล้วกัน
แล้วมึงดูฝั่งเขานะไม่มียศบ้างสักคนนะมึงดูฝั่งเราดิ
แม่งมีแต่ยศเพชรทางนั้นแหละเฮีย
ฝั่งเราไม่ เชี่ย มึงหัวซองเหรอไอ้เชี่ยพ้องอ่ะยี่สิบสองตายหกอ่ะ
โฮซองเหรอโฮซองเหรอโฮซองเหรอ คิดแมนที่เก็บออกหรอก
ไอสัตว์ เฮ้ยเอาซองควงมายืมหน่อยดิ
กูว่า กูว่าเราเป็นไก่แล้วแหละ
ไอ้ต้นซองควงมายืมหน่อยดิ
โอ้โหเอาดีตายแล้วอะอยู่บนอะ
เดี๋ยวเราไปเก็บเดี๋ยวเราไปเก็บเดี๋ยวเราไปเก็บตั้นตั้นเดี๋ยวมึงมึงอย่าเพิ่งทำอะไรปืน
ต้นต้นต้นอยู่ไหนเนี่ย
เราเกิดแล้ว
นี่นี่อยู่นี่นี่
เว้ย
ฮะ
อยู่นี่ข้างหลังตรงฐานน่ะ
อะไรอยู่บนตัวนึง อยู่ข้างบนตัวนึงเร็ว
ไอ้เชี่ย
คนโดนไปข้างบนอะเดี๋ยวเราเก็บเองห้องเนี่ย
โอ้อย่าอย่ามีหวังที่จะชนะหรอกร้อยต่อสามสิบเอ็ดเนี่ยไอ้เชี่ย
โอ้โห
โห มันหยาบกันนี่หว่าเฮียโคตรหยามอ่ะ
ร้อยร้อยแพ้ตั้งสามสอง สองเอ้ยมิกได้แล้วเว้ยมิกได้ควงแล้ว ควงเลย
ไอ้เชี่ยโคตรหยามอ่ะ
กูทำให้ดูเออ สลงสลายเนี่ยเจอ
พูดไปงั้นแหละเจอของจริงแม่งตายห่า